เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Slam Dunk นะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับได้ตัวแจกฟรีมานะครับในช่วงทดสอบเซิร์ฟนะครับ ซี บี ที นะครับตอนนี้เนี่ยที่ผมได้มาเพิ่มนะครับอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับผมทาเคโนรินะครับผมอาคางิอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วนะครับก็รู้สึกว่าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับผมเนี่ยสำหรับอาคางิทาเคโนรินะครับจุดเด่นของมันเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ตรงโซนใต้แป้นนะครับผมแล้วก็เป็นโซนตั้งรับเนี่ยที่ดีมากๆนะครับมี skill กระโดดบล็อกนะครับกระโดดตีนะครับผมแล้วก็ชูด dunk บาสใกล้ๆแป้นหรือเน้นวงระยะใกล้ๆแป้นเนี่ยจะดีมากๆนะครับผมบางตัวเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยจุดเด่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางตัวบุกวงนอกนะครับก็จะเป็นเน้นพวกการชูตจากนอกกรอบพวกอะไรพวกนี้ก็จะแม่นนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยชูตจากทางไกลจากที่ผมลองนะครับไม่แม่นนะครับผมต้องชูตแนวแนวระยะใต้แป้นเท่านั้นนะครับถึงจะดีที่สุดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วก็เป็นตัวที่ฝ่าลุยไม่ได้โหดนะครับผมแต่ว่าบุกวงในเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็เน้นพวกการตั้งรับนะครับสักส่วนใหญ่นะเนี่ยเขาก็จะมี skill บอกนะครับผมปุ๊บนี่เห็นไหม ก็จะมีอันนี้นะเป็น ulti นะครับแบบ dunk แบบแรงเลยนะอันนี้นะแล้วก็เป็นพวก skill ทั่วๆไปนะเขาจะมีรายละเอียดบอกนะครับนี่เราสามารถดูคลิปได้ด้วยนะปุ๊บ นี่ครับ นี่ปึ้งเนี่ยก็จะเป็น dunk อย่างนี้นะครับแล้วก็มีฉาก cutscene ให้นะครับแล้วก็แต่ละ skill นะครับถ้าใครที่ไม่รู้ว่าแต่ละ skill เนี่ยมันทำยังไงนึกภาพไม่ออกนะครับบางทีแบบเราอยากลองดูก่อนนะก่อนจะไปเริ่มเล่นจริงนะเนี่ยเราก็สามารถกดคลิกคำว่าตรงคลิปนี้ได้เนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยก็เป็น skill block นะครับ อย่างตอนเขาชูตมาเนี่ยเราก็สามารถกระโดดปัดได้นะแถวแถวใต้แป้นนะครับจะโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะปัดสำเร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนหันหลอกนะครับแล้วก็ชูตนะครับผม ปึ๊บ skill ต่อไปนี่ปึ๊บแบบง่ายๆนะครับนิ่งๆนะครับผมชูตแบบใต้แป้นเนี่ยคือเขาจะแม่นมากๆนะสำหรับตัวนี้แต่บางทีก็ไม่แม่นนะครับเนี่ยอย่างบางทีชูต หลุดกรอบมาเนี่ยเด้งเด้งเด้งปึ๊บเราสามารถกระโดดรับได้เลยนะ skill เขาจะค่อนข้างดีนะครับถ้าเล่นในระยะใต้แป้นนะครับผม อันนี้ก็เป็น skill block out นะครับ นี่นี่นี่เหมือนดันดันเอาไว้นะครับผมอันไหนที่ผมพูดผิดไปภาษา กีฬาทางบาสเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะผมไม่มีความรู้ทางบาสจริงๆนะฮะแต่ว่าเล่นแล้วสนุกจริงๆครับเกมนี้เล่นเพลินมากนะนี่โอ้โห dunk ซะ <laughs> เพื่อนส่งมาครับ ปึ๊บโอ้โหเราต้องอยู่ตรงใต้แป้นเท่านั้นนะครับถึงจะกดได้นะจากที่ผมลองดูนะครับถ้าอยู่นอกรัศมีแป้นเนี่ยไม่สามารถกด skill นี้ได้นะครับอ่าแล้วก็ต่อไปเนี่ยในเรื่องของพวกสัมพันธ์นะครับนี่เกมนี้เนี่ยก็จะมีระบบสัมพันธ์ด้วยนะครับคือถ้าเราเก็บพวก ที่เขาบอกไว้เนี่ยครบนะครับอย่างเช่นเนื้อหาปลดล็อกสัมพันธ์นะครับเลเวลดีอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดนะครับก็จะบวกนะบวกพลังหนึ่ง บวกอะไรพวกนี้นะครับผม rebound อะไรอย่างนี้นะครับ ref อย่างเงี้ยนะบางตัวเนี่ยบวกความไวหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมก็แล้วแต่แต่ละตัวนะว่าความสัมพันธ์จะบวก status อะไรและตัวนั้นเน้นไปทางไหนนะครับผมนี่ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะหลังจากที่ผมลองใช้นะครับผมนี่อย่างนี้เนี่ยก็บวกเลี้ยงบอลนะครับอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มี status บวกให้ด้วยนะฮะแล้วก็ไอตัวที่ผมชอบเล่นมากที่สุดนะก็จะเป็นตัวนี้ครับโอ้โหชูดดีชูดมันมากครับเพื่อนส่งให้เราชูดเพื่อนส่งให้เราชูดอย่างเดียวเลยนะครับคิมิโนบุเนี่ยนะครับผมเป็นตัวที่ชูดมันมากๆเป็นตัวแจกฟรีอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะซื้อตัวละครนะครับไม่รู้จะซื้อตรงไหนเข้ามาที่ร้านค้าในส่วนของตรงนี้นะเนี่ยครับคลิกเข้ามาเลยครับปุ๊บจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับนี่ร้านค้าข้อมูลนะเราสามารถถึงวันจริงเนี่ยเราสามารถใช้เหรียญซื้อได้นะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะแพงหน่อยนะครับก็ต้องเล่นหลายตาหน่อยนะฮะ <laughs> เนี่ยครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับผมนี่ตัวนี้เนี่ยก็จะขายดีเป็นพิเศษนะครับฮิโรอากินะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะค่อยๆรีวิวไปทีละตัวให้ละกันนะครับผมว่าแต่ละตัวจุดเด่นเป็นยังไงนะครับเนี่ยเราสามารถเข้ามากดซื้อได้เลยนะในร้านค้าพวกนี้นะครับเนี่ยแต่ผมเล่นโชว์สักตาหนึ่งลงแบบลงแรงเลยดีกว่า <laughs> นี่ลงแรงเลยฮะก็ใช้เวลาจับสักแป๊บหนึ่งนะครับผม พอช่วงกลางวันนะเด็กๆไปเรียนกันนะครับก็จะมีคนเล่นไม่มากเท่าไหร่แล้วก็อยู่ในช่วงทดสอบเซิร์ฟอีกด้วยนะฮะ อ่าผมเลือกตัวก่อนเลยนะครับชุดเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับแต่บางชุดก็ต้องใช้ซื้อเอานะครับหรือทำ quest นะครับผมอันนี้ผมเลือกเป็นชุดสีขาวอยู่นะครับรอบนี้เนี่ยผมจะเน้นเป็นแนวเกมตั้งรับนะครับผมแล้วก็เล่นใต้แป้นเป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเด่นทางด้านนั้นนะครับผมเราก็ต้องเล่นตามตำแหน่งของมันนะครับเพื่อมีหน้าที่ชูดก็ชูดไปนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นคุมเกมให้นะฮะ มาแล้วครับลงสนามนะครับผม โอ้โหผมตัวใหญ่กว่าเยอะนะ <laughs> ทันไหมสวยสวยผมปัดให้บอลให้เพื่อนทันนะเมื่อกี้ <laughs> จัดเลยเพื่อน โอ้โหไม่ถึง ไม่ถึงสวยเพื่อน เออโอ้โหทีมเราเล่นโหดด้วยนะครับลงแรงนะครับรอบนี้ เอาเรื่องครับแต่เพิ่งนำอยู่สองแต้มเองอย่าเพิ่งดีใจไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดนะเมื่อกี้ไปเพื่อน เฮ้ยไม่ถึง โอ้สวยเอาสวย <laughs> ทีมเราชูดนะโอ้เห็นเสื้อมันขาวๆเทาๆเหมือนกันนะครับนึกว่าคนละฝั่งเมื่อกี้ โอ้โหไม่ถึงครับ สวยเพื่อน โอ้โหดังลูกนี้อย่างสวยครับ โหดเกินทีมเราโหดเกิน <laughs> มามามา อย่าห้าวไอ้หนูโอ้ยชูโหดด้วยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเพื่อน สวยนิ่งๆเลยโอ้โหนิ่งๆยังชูดไม่เข้าเลยนะ เอ้าผมโดดไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ มาครับโอ้โหไม่ได้ชูตเองก็เกมก็จะอาจจะเปื่อยๆนิดนึงนะครับผม ขอชูตสักทีโอ้โหไม่ลงครับ ส่งให้เพื่อนก่อนเอ้าเผื่ออยากชูตเขาน่าจะชูตแม่นกว่าผมนะ ลูกที่ผมจะรับไว้โอ้โหไม่ได้ครับ ยากเหมือนกันนะเล่นตั้งรับนะครับผมแต่บางคนอาจจะถนัดก็ได้นะครับก็แล้วแต่คนนะ สวยครับโอ้โห เอาเรื่องแหละทีมผมเนี่ย ปึ๊บโอ้โหเล่นสับหลอกเอาไม่เข้าครับเรียบร้อยดิ ไปเพื่อนชูด ปึ๊บโอ้โหมือผมไม่ถึงจริงนะนี่ขนาดผมตัวสูงนะครับตัวผมเนี่ย <laughs> เสียไม่เป็นไรทีมเรายังนำอยู่แต่ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับทีมเขาเริ่มมาเหมือนกันนะครับ อือหือไม่เคยถึงเลย บัตรไม่เคยถึงเลยสวยเพื่อน เอ้าผมส่งผิดอีก โอ้โหดังลูกนี้ยังโหดครับอันนี้คืออันตีนะครับผมเกมมีอันตีด้วยนะครับเนี่ยอย่างถ้าหลอดผมเต็มเนี่ยผมก็สามารถสามารถใช้ดังอันตีได้นะครับ โอ้โหคะแนนตีฮะใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ ส่งมาเพื่อนฉีกไปฉีกไปฉีกไป สวยสวยโอ้ยลูกนี้สวยงามครับนี่การตีเหมือนกันนะครับสูสีครับเกมนี้นี่ผมเป็นไก่ไปเลยนะ <laughs> เล่นอย่างกากเลยนะครับเนี่ย อ่าขอชุดโชว์สักลูกดิโอ้โหไม่เข้าครับ เอาหน่อยเพื่อนเอ้ยแกนายผมหน่อย <laughs> เมื่อกี้ชุดไม่เข้าแล้วเขินเลยนะครับใกล้หมดเวลาแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ไปเพื่อน สวยโอ้โหลูกนี้นี่ไม่ต้องสืบครับ เข้าเน้นๆ นี่เหมือนทีมผมมีสองคนเลยนะเหมือนแบบทีมไม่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 มีผมอะ <laughs> เหมือนผมทำอะไรให้ทีมไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ นี่อ่ะโอ้โหดูดิ นี่ขนาดใต้แป้นนะผมยังชุดไม่เข้าอ่ะ <laughs> โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่โอ้โหขอสักลูกเถอะโอ้โหจบแล้วนะครับชนะครับชนะแบบเหมือนไม่ได้เล่นนะ เนี่ยครับตัวก็ประมาณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่โหดนะครับผมผมเห็นคนเล่นมาแล้วนะโหดมากๆนะครับตัวนี้นะ ส่วนมากมันจะเน้นอยู่ตามใต้แป้นเป็นหลักนะครับหน้าที่ของมันแล้วแบบ dunk ดีมากๆอะเวลาเพื่อนส่งมาแล้วชูต dunk เลยนะครับคอยเก็บบอลเก็บอะไรให้เพื่อนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดมากๆนะอ่ะก็จะเลื่อน rank แล้วนะครับผม ราชา steal นะครับโอ้โหคะแนน สามจุดแปด ยังน่าเกลียดเกิน <laughs> steal ได้อยู่ทีเดียวเองนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครนะเดี๋ยวไว้จะรีวิวตัวอื่นให้ได้ดูกันอีกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ